ได้เนาะ
หากินพอมันหนาวต้นหูต้นหินบอกโอ้
เออเห็นแล้วน้องตึงอุ้ยฟ้าแลบ
หนาวจัง
เสียดายเนาะ เอาบ่อตันนะกะแม่เปิ้นทำเยอะ เปิ้นทำกี่ตีล่ะสวนอ่ะ3 ตีก่อนโอ้
หลายกว่าบัตรสามบัตรสี่เป็นห้า
โอ้พอละ
พวกขยาม
<laughs> นี่งามนี่งาม
โอ้แล้วนี่มันจะอันเหมามัน
เนี่ยโอ้ทุกคนจ๋าดู เห็นก็เต็มหน้าเต็มใจไม่นึกอยากจะกินเลยทุกคนจ๋า ดู สะอ่อนบ่สะอ่อนบ่จ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อกินลำไยเด้อ ฝากกับหอมพร้อมพี่น้อง ได้ยินบ่ค่ะ
10 กิโลผมหัวโอ้นี่กันนี่เขานี่ จอใบจอบอดนะขอให้หันเหนาจอค่ะแถวนี้ให้เขาเช่าทำนะคะใครสนใจ
พูดดังๆ
ลำไยอีดอค่ะเนี่ยเห็นไหมเวลามันออกลูกค่ะฤดูลำไยมันก็จะออกแบบนี้ เราให้เขาเช่าพื้นที่ค่ะต่อไปใครสนใจอยากเช่าติดต่อเราได้ค่ะ นะเวลามันออกหน่อยออกผลมันก็จะเยอะอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
เยอะมากทุกคนจ้ะ
ที่มันมีต้นลำไยเยอะ
มีประมาณกี่ร้อยต้นนะคะอยู่ตรงนี้อะค่ะ
ในแถวนี้เราไปตรงนั้นมีเป็นพันต้น
เป็นพันต้นนะคะใครสนใจ เข้ามาทักได้นะคะ อันนี้สีชมพูค่ะทุกคนจ๋า ก็จะมีเป็นรุ่นๆจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ มีรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กมาเที่ยวสวนหรือมาเนาะเบื่อเบื่อก็มาค่ะก็มาเก็บกินได้จ้ะทุกคนจ้ะ ชีวิตนะคะ สาวสวน นะคะ เนี่ยค่ะแมงปอ ค่ะบรรยากาศนะคะทุกคนจ้ะ มี หลายพันต้นนะคะทุกคนจ้ะ ดูแต่ละต้นนะคะ เนี่ยที่มาเนี่ยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่ะ เพิ่งเด็ดมานี่3 ลูกจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ มาก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนจ้ะ หมวกสารพัดที่แรกก็ใส่หัวจ้ะ ออกจากหัวแล้วมาใส่ เอามาใส่ไอ้มะระขี้นกแล้วก็มาใส่ลำไยจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> สายพันธุ์ชมพู นะคะ หน่อไม้อีกก้อนหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้เป็นอีดอจ้ะทุกคนจ้ะ ดูทุกคนจ้ะ เยอะมาก ค่ะอันนี้สมุนไพร พี่เสน่ห์เนาะจ้ะเนาะ ต้นผักขมจ้ะทุกคนจ้ะ เนี่ยค่ะ โซนนี้ ดินจะออกดำๆจ้ะทุกคนจ้ะ นะคะเนาะเขาจะมา เขาก็จะขึ้นเนี่ยค่ะ ผักขมผักขม สมุนไพรพี่เสน่ห์ นะคะเนาะ มีทุกอย่างค่ะในสวนจ้ะ ต้องมาพักเสี้ยนเหมือนใจกะ ฮะ ดูเหมือนพักเสี้ยนเลยนะพี่ <laughs> ใครรู้ว่าคือต้นอะไรบอกด้วยนะคะ
บ้านอย่างเนี้ยที่มันรู้จักพักเสี้ยน
เนี่ยมันเหมือนพักเสี้ยนเลยนะพี่เนี่ย ทุกคนจ๋าทักมาให้ Tim ดูด้วยนะว่ามันคือต้นอะไรเนาะใครรู้จักเนาะกันเนาะ มองเห็นสมุนไพรพี่เสน่ห์ก็เลยมาเห็นตรงนี้ ไป
กำเนี่ย กำไม่ค่ะมันมาเจ็บมือไอ้มันเจ็บมือ เฮ้ย
<laughs> ได้หน่อไม้ก็หามกันแล้วค่ะทุกคนจ๋าดู
มันจะได้ไม่เจ็บมือ ถ้ากำกับหัวกับข้างมันไม่เจ็บมือ
ร ถอยู่ไกลวันนี้ต้องใช้แบบนี้นะคะทุกคนจ๋า
โอ้กล้วยก็ไม่เหลืองเหลืองทีเล็กนะ
มันตายพายก้า ค่ะ รู้ทุกคนจ๋า อย่างฟ้าร้อง พระสมุน แล้วจะไปยังไงนี่แม่จ๋า
หมุนนะหมุนไปกันนะ อ๋อฟังยาเปล่า ที่เองนะเปล่าลูกแก้วเป็นไง
เนี่ยค่ะ หัวฟูหน่อย เอาหน่อไม้มันร้อน
หลอดพี่หลอดพี่ ฝีมือจิ้มนะให้คำอย่างนี้
<laughs>
เราเป็นแม่นมารีบใหม่จ้ะ
เอาไปเนี่ย เอาใช่แล้วแน่นบางนี้ไม่ก็เห็นกล้วยมันนอง เห็นพันทอก
นี่
ทอดยอด
ยังไงนี่เต็มพอนะ
นี่แหมสองนอดแล้วไหม
เดี๋ยวสักปีนกันเสียบไปเป็นเขาด้วยนะ เสียบหางเลยค่ะ
นี่ และอีปลีกล้วย
ก็มีลายที่เห็นเพื่อน
เสียบจะเลยอันตัดนี่ออกบ่บ่ตัดจ้ะ
มันจะแห้ง
เอาหนอสั้นลงก่อนกะแม่ เอาหนอยาวลงจ้ะอันกะ เอาหนอยาวลง เดี๋ยวมันจัดปกกะเลิก
บัตเตอร์มันมี
เข้าใจว่าปกกันเลิก ปกกันเลิกเลย
มีหลายอัน
พี่มันหนักข้างบน <laughs> ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะคุยกันแบบนี้นะคะ <laughs> สองคนพี่น้องจ้ะ <laughs> มังลิ้นฟ้าน้องเหรอ <laughs> เอาเก็บใส่
อันนี้แกก็เอาไปเลย
เอากาแม่เนี่ยน้องจะไปเผา
แกนี่นะ
<laughs> เจ้าไม่ได้แก่มากหรอ
กินได้
หัวฟู ลืมพระกายแล้วปะที่นี่ ซื้อมาต้นกี่บาทอะสตออะ
ต้นเกียร์สามสี่ต้นไปเลยนั่นแหละต้น100 กว่าบาทเนี่ย
ต้น100 กว่าบาทแล้วมีไหนมด
ต้นสองต้นนี่สองต้นจ้ะ
โอ้วันหน้าจะได้กินสตอแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ สวนผสมผสานจ้ะสตอมาอยู่เหนือแล้วจ้ะ
ปลูกไว้กิน
วันหน้าก็เสร็จหนู
แล้วก็
<laughs> ได้กี่ปีจะได้กินล่ะพี่
ปีก็มีเนี่ย
<laughs>
ถ้าดูแลเนี่ยเขาไปติดแล้วเขาก็เอานั่นมา
แล้ว ข้างบนน่ะบดตัดลงกันนั่นน่ะ เอาไว้เพิ่นเย็นอีก <laughs> มาสวนก็จะ ประมาณนี้แหละสองคนพี่น้อง <laughs> เอามีดไหมล่ะ
สั้น
<laughs> เกี่ยวสารพัด <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนจ้ะอันนั้นอีกเจ้าหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ ทำบ้านหรือเปล่า พี่โรงเรียนไม่ใช่เหรอน่ะเสียงดังอ่ะ
บ้านค่ะ
บ้านเหรอ
มีบ้านมีเงินใกล้ๆกัน
อ๋อ นะคะ
มีมูลนิธิและที่สองสี่
อ๋อ อันนี้คือต้นมะไฟที่เคยเก็บไปแล้วนะคะณตอนนี้เหลือแต่ต้นจ้ะทุกคนจ้ะ แต่เอาปุ๋ยใส่รู้สึกว่ามันเขียวขึ้นเยอะเลยเนาะพี่เนาะ เยอะเลยนะ
เขาตัดกันไปเลย
ตัดให้มันต่ำลงใช่ใช่หนูตัดลงไปแล้วอ่ะ เหลือต้นนั้นนะกะเพราะท่านได้ตัดเตือนอ่ะ แต่สองต้นนี่อร่อย สองต้นที่ใบเขียวๆนี่อร่อยอันนั้นมันจะออกลูกเล็กแล้วก็ออกส้มๆหน่อย ผุนแล้วจักไทยจักเหนือจักลาว เนี่ยค่ะ ทุกคนจ้าดูลำไยจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
โอ้ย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 
ค่ะลำไยทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้า มานี่กินไปได้3 ลูก <laughs> อิ่มแล้ว3 ลูก <laughs> ทุกคนจ้าสะออนกับตีมบอทุกคนจ้า เยอะจ้ะเยอะเยอะเยอะมากมาก ค่ะ สวนผสมผสาน
เนี่ยนี่มือเขานี่ ผมหั่นเป็นต้นสตอ
ค่ะของที่ได้มานะคะ รอพี่เนาะค่ะเนาะ รอพี่เอาหญ้า ต้น
ไม้ต้น ตอ
สตอ
ต้นละ
จะรอกินเม็ดนะคะทุกคนจ้ะได้หน่อไม้ ได้6 หน่อจ้ะทุกคนจ้ะได้หน่อไม้6 หน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ ทุกคนจ้าอันนี้ยังไม่ถึงรถนะคะทุกคนจ้า ของที่ได้วันนี้จ้ะทุกคนจ้า ได้หน่อไม้ ได้หมาก ดินฟ้าได้ว่าเพกาแล้วค่ะ <laughs> กินได้อยู่ยังไม่แก่ ลำไยจ้ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันยังมาตาย
รอ ปลูกนานนี่ยังล่ะ
เนี่ยเมื่อ เห็นแล้วเนี่ยอาทิตย์แล้ว
เพราะช่วงนี้ฝนตกดีไง
ปลูกหลังที่เขามาเห็นแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก่อน
โอเคนะคะ Timก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะทุกคนจ๋า
ปลูกกระท้อนเนี่ยเดือนปลายแล้ว
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ